วันนี้นะมาเปิดร้านหมูกระทะแสนอร่อย หัวละยี่สิบบาทเอง <laughs> แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆนะฉันมีแผนร้ายซ่อนอยู่
อืม อืม นี่ค่ะหนึ่งร้อยทอนหกสิบใช่ไหมคะ
เอาให้น้าคิดเงินก่อนสิลูก เป็นสี่ร้อยสี่สิบบาทไงลูก
อ้าว นี่คุณน้าโกงพวกหนูนี่นา
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันนะคือพ่อค้าเลวยังไงแล้ว วันนี้นะมาเปิดร้านหมูกระทะแสนอร่อย หัวละยี่สิบบาทเอง <laughs> ราคาแค่นี้นะ ก็ล่อคนมาซื้อได้แล้ว แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆนะฉันมีแผนร้ายซ่อนอยู่ <laughs>
เฮ้ยปิ่นมุกน้ำมันร้านหมูกระทะนี่
เฮ้ยพอดีเลยอะฉันกำลังหิวอะ
หูแต่ราคาเป็นกันเองมากเลยอะแค่ยี่สิบบาทเอง ไปกินกัน
เดี๋ยว มันราคายี่สิบบาท มันไม่ดูแปลกไปหน่อยเหรอ หมูกระทะราคาถูกขนาดเนี้ย
ลองเข้าไปถามคุณน้าเจ้าของร้านก่อนก็ได้
งั้นปะ
หมูกระทะจากหมูกระทะยี่สิบบาท หัวละยี่สิบบาท เอาเอาหนูมานี่
หูน่ากินมากเลยค่ะคุณนะ แต่ราคาเท่าไหร่เหรอ
ยี่สิบบาทลูก
จริงๆเหรอคะคุณน้า
หัวละยี่สิบบาท หนูสองคนเนี่ย ยี่สิบบาทเท่านั้นนะลูกนะ
ไปกันเถอะปิ่นมุกไปกิน
ไปลูกไปไปนั่ง เดี๋ยวนะเปิดเตาให้นะลูกนะ นี่ลูก นี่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 อ่ะกินเลยลูกกินเลย
ว้า
ว้า
ว
ว
ยังไม่พอนะลูกนะ ให้กินแบบจุกๆไปเลย
ค่ะคุณน้า
อันนี้ลูกน้ำจิ้มนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณน้าใจดีจังเลย
อันนี้นะลูกนะน้าน่ะเปิดขวดให้ใหม่เลย
ขอบคุณค่ะคุณน้า
ลิ้นให้ด้วยนะ นี่เปิดขวดใหม่เลย นี่ นี่ลูกนี่
ดีจังเลยค่ะคุณน้า ขอบคุณค่ะ
นี่ลูกนี่อ่ะ
อืม หอมจังเลยเนาะใบหยก
ใช่ น่ากินมากเลย
อืม อร่อย อืม อืม หมูกระทะยี่สิบบาทก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อื
บรรยากาศดีจังเลยเนาะใบหยก
ใช่ใช่บรรยากาศดีจริงๆ แถมคุณน้าเขายังใจดีด้วยอีกเนาะ โอ้ยกินไม่ไหวแล้วอ่ะปิ่นมุก สงสัยเป็นเพราะว่าเรากินตั้งแต่เช้าจนค่ำแบบนี้แหละ
อ้าวเด็กๆ อิ่มแล้วเหรอลูกนะ เดี๋ยวนะขอคิดเงินก่อนก็แล้วกันนะ
นี่ค่ะหนึ่งร้อยทอนหกสิบใช่ไหมคะ
เอาให้น้าคิดเงินก่อนสิลูกไหนมีอะไรบ้างนะ
อ้าว อะไรคะคุณน้าหัวละยี่สิบไม่ใช่เหรอคะ
น้ำสองขวดขวดละห้าสิบบาทก็หนึ่งร้อยแล้วหนูกินเหลือก็อีกหนึ่งร้อยบาทค่าน้ำจิ้มถ้วยละหกสิบบาทสองถ้วยก็ร้อยยี่สิบเป็นสามร้อยยี่สิบแล้วก็ค่าทิชชู่อ่าใช้สองแผ่นใช่ไหมลูกนะ แผ่นละสิบบาทนะลูกนะอ่าเป็นสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ค่าไฟไงลูกค่าไฟของเตานี่นะหนูเช่าเตานะนะเนี่ย หนึ่งร้อยบาท เป็นสี่ร้อยสี่สิบบาทไงลูก
อ้าว นี่คุณน้าโกงพวกหนูนี่นา
ใช่แล้ว ถึงไปกินร้านอื่นอ่ะ ก็ไม่แพงขนาดนี้หรอก คุณน้าโกหกราคา แล้วมาเพิ่มทีหลังได้ไงอ่ะ ตกลงราคาที่แรกไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อ้าว แล้วจะให้นะเอากำไรมาจากไหนลูกฮะฮะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ ฮะ
คุณแม
ฮะ
่
นี่คุณที่เป็นหมูกระทะร้านดังใช่ไหม ที่ออกข่าวว่าโกงคนไปทั่วน่ะ เป็นพ่อค้าเลว
อ้าวผมก็ขายปกติแล้วไงเด็กๆพวกนี้ก็มากินของผม ผมก็เลยต้องเอากำไรหน่อยไง
ยังจะมาโกงคนแบบนี้อีกเหรอ ทำอาชีพไม่สุจริตแบบนี้ไม่เจริญหรอกคุณ หัดไปทำอย่างอื่นได้แล้ว อย่ามาหาโกงคนแบบนี้ ไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจมาจับ
คุณจะทำยังไงก็ได้อย่าเรียกตำรวจมาจับผมเลย
งั้นวันนี้ให้ลูกฉันกินฟรีก็แล้วกัน ฉันจะไม่เอาเรื่อง
ก็ได้งั้นครั้งนี้ผมจะให้ลูกคุณกินฟรีก็แล้วกันนะอย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยผมจะทำอาชีพสุจริตแล้วผมจะไม่ขายหมูกระทะแบบนี้อีกแล้ว
อ่ะอ่ะลูกๆกลับบ้านกัน
อาหารไม่อร่อยก็ขายทิ้ง แต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลย ก็เหมือนความรักที่เรามัวแต่ทน